สวัสดีครับ พบกับช่อง N two P Review by J.Dragon กันอีกแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะนำเสนอ มังงะประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก่อนอื่นเลยผมจะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ผมสั่งมังงะน้อยมากๆ จริงๆแล้วมังงะที่ได้มาเนี่ยเป็นมังงะของเดือนตุลาคมครับ แต่พัสดุเพิ่งจะมาส่งในเดือนนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยคือเดือนตุลาคมอะครับผมสั่งมังงะเยอะมากๆ มันได้โค้ดส่วนลดในแอปส้มไงครับ โอ้โห สั่งกันสนุกสนานเฮฮาแบบไม่ได้คิดอะไรเลย จนแบบพอมารู้อีกทีนึง เฮ้ย เราทำอะไรไปวะเนี่ย โอ้โห มันเกินงบประมาณไปแบบสองเท่าสามเท่าเลยอะ ผมก็แบบ เอาแล้วงานเข้าเราแล้ว ก็เลยตัดสินใจเบรกตัวเองครับเดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคมเนี่ย ผมพยายามซื้อให้น้อยที่สุดครับ ต้องเอางบประมาณของสองเดือนนี้มาจ่ายเดือนตุลาคมครับ โอ้ย เหนื่อยใจครับ มังงะเล่มต่อที่ผมสะสมเนี่ย ก็ออกรัวๆเลย หลายเรื่องมากๆ แต่เอาไว้ก่อนนะ ใจเย็นๆ ช่วงนี้หมุนเงินไม่ทันจริงๆ หลังจากที่โม้มาพอสมควร เรามาเริ่มเลยแล้วกันครับ เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องเพลงรักมนุษย์ค้างคาวเล่มสิบสอง เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านสักทีครับ ดูอนิเมะไปสองตอนครับ แล้วโดนตก ผมก็เลยซื้อเรื่องนี้มา แต่ก็ยังไม่มีเวลาได้อ่านสักที เฮ้ย นี่เล่มสิบสามจะวางจำหน่ายแล้วนะ โอ้โห เป็นมังงะอีกเรื่องครับ ที่ผมได้แต่มองจริงๆ มองแล้วก็ปล่อยผ่านไปครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ย คอยแกะอ่านละกัน ถัดมาจะเป็นเรื่องโคตรเซียนโรงเรียนพนัน ภาคหลักเล่มสิบแปด เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผมเนี่ยไปดู live action ภาคคนแสดง แล้วผมโดนตกครับ เฮ้ย โดนนางเอกตกแบบเต็มๆเลยอะผมก็เลยตัดสินใจซื้อเรื่องนี้มาอ่าน แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะอ่านสักที ไม่ว่าจะเป็นภาคหลัก ภาค spin-off ผมก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะ แถมเรื่องนี้เล่มหนามาก หนาแบบ reprint เล่มละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทอะโอ้โห ผมยังคิดเลยว่า เฮ้ย เราจะอ่านไหวไหมเนี่ย ปกติอ่านแต่มังงะเล่มบางๆไงครับ พอเจอเล่มหนาแล้วแบบ เฮ้ย ถอดใจอะถัดมาเรื่องห้องเรียนเวทมนต์กับคุณแมวดำ เล่มหก ถ้าจำไม่ผิดต้นฉบับที่เล่มสิบสอง ผมก็หวังว่าเรื่องนี้จะวางจำหน่ายแบบต่อเนื่องนะ เพราะว่าประกาศทำอนิเมะแล้วสำหรับเล่มนี้ผมคิดว่ามันก็สนุกอยู่นะ หลังจากผ่านเหตุการณ์ที่แบบ มันว้าวมาแล้วอะเหตุการณ์ใหญ่อะครับ เราก็จะมาพักเบรกกันกับเหตุการณ์เล็กๆ เนื้อเรื่องจะพาเราไปรู้จักกับเด็กนักเรียนทั้งสิบสองราศีหรือสิบสองคนนั่นเอง แต่ละคนเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไง น่ารักขนาดไหนวุ่นวายเพียงใด เฮ้ยผมยังคิดเลยนะว่าโหถ้าผมไปเจอเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยผมจะจัดการยังไงอะถัดมาจะเป็นมังงะเรื่องเธอผู้อันตรายต่อใจผมเล่มสิบสองเป็นมังงะอีกเรื่องที่ผมคิดว่ามันน่ารักนะ นางเอกตัวสูงสูงพระเอกตัวเตี้ยๆ <laughs> ต้องใช้คำว่าตัวเล็กๆคือง่ายๆเลยแล้วกันครับ นางเอกอะตัวสูงกว่าพระเอกเนี่ยเป็นมังงะที่ผมชอบนะ มันมีความรู้สึกต่างออกไปจากเรื่องอื่นๆนะครับส่วนมากพระเอกจะตัวสูงดูหล่อดูเข้มดูเท่อะไรเงี้ยแล้วนางเอกจะตัวเล็กๆแต่เรื่องเนี้ยโห นางเอกหุ่นนางแบบอะแล้วแบบ โอ้ยตายตายตายบึ้มบั้มเกินวัยไปแล้วพระเอกก็ น่ารักนะในมุมของเขาแหละ เฮ้ยกว่าจะได้จับมือกันกว่าจะได้แบบพูดคุยกันมองหน้ากันโอ้โหมันใช้เวลานานมากแต่แต่แต่มันก็น่ารักนะ เฮ้ยยิ่งพระเอกกับนางเอกนะได้อยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เฮ้ยยิ่งอ่านยิ่งอินยิ่งอ่านยิ่งฟินยิ่งอ่านยิ่งยิ้มยิ่งอ่านยิ่งมีความสุข โอ้โหแบบ ไม่อยากจะบอก ไปอ่านเองครับเล่มนี้นะเป็นอะไรที่ โห ว้าวมากๆในช่วงแรกอะแบบ เฮ้ยยังไงดีอะจะจะยังไงอะจะแบบเลยไหมหรือหรือรอก่อนหรือยังยังไงอะ <laughs> คนอ่านอย่างเราอะครับอ่านไปก็ลุ้นไปอ่านไปก็แบบเฮ้ยเอาจริงดิอย่านะเฮ้ยไม่ไม่ได้นะอะไรเงี้ยแบบ ดีดีดีน่ารักน่ารักมาก ถัดมาจะเป็นมังงะเรื่องด้ายแดงผูกรักบ้านอามากามิเล่มสิบเอ็ดและเล่มสิบสองรอบนี้มาแพ็คคู่ครับ เรื่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณยี่สิบสองเล่มจบเป็นมังงะอีกเรื่องนะที่พระเอกอ่ะสามารถเลือกนางเอกได้ในตอนจบครับ มีสามคนน่ะ สามสไตล์ สามแบบโอ้โห เป็นผมนะผมเลือกไม่ได้จริงๆครับ คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่คนนู้นก็โดนใจ เลือกทั้งสามคนได้ไหมอะ <laughs> เหนื่อยใจแทนแต่แต่แต่ผมก็มีเมนหลักของผมนะผมก็มีคนที่ผมชอบแหละมีคนที่ผมแอบเชียร์อยู่และสองเล่มนี้ก็มีคนคนนั้นที่แบบโดดเด่นมากๆทำให้ผมอ่านไปผมก็ยิ้มไปอ่านไปผมก็มีความสุขไป แล้วแบบ มันน่ารักอ่ะ เธอคนนั้นมันน่ารักมากๆมันแบบโอ้โหผมจะอธิบายยังไงอะ น่ารักเกิน ถ้าผมเป็นพระเอกนะเอาจริงๆนะผมแบบเทใจให้เธอแบบหมดใจอะ ถัดมาจะเป็นมังงะที่กำลังมีดราม่ากันแบบหนักหน่วงเลยช่วงนี้ นั่นก็คือมังงะเรื่องรักวาบุญในบ้านชิอุนจิ เล่มห้าและเล่มหก เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากความสูงของเล่มที่เปลี่ยนไปและกระดาษที่เปลี่ยนแปลง ผมก็รู้สึกเหมือนทุกท่านนั่นแหละ มันเหนื่อยใจนะเอาจริงๆ คือแบบ เราสะสมอยู่ดีๆแล้ววันหนึ่งที่ความสูงมันเปลี่ยนไปอ่ะ มันเรียงบนชั้นแบบแปลกๆนะมันขาดตา ที่สำคัญน่ะ มันอยู่ในยุคใหม่ครับมันไม่ได้อยู่ในยุคเก่า ยุคมังงะเล่มละสามสิบบาทสามสิบห้าบาทอ่ะ ยุคนั้นน่ะมันมีนะมังงะที่แบบสูงไม่เท่ากันอ่ะอันนั้นเข้าใจได้ครับ แต่มังงะยุคนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท มันไม่ใช่ครับ พอพอพอผมบ่นแค่นี้แล้วกัน ล่าสุดต้นฉบับที่เล่มแปด ถัดมาจะเป็นมังงะเรื่อง Fairy Tail ภารกิจ quest ร้อยปีเล่มยี่สิบ เรื่องนี้ต้นฉบับอยู่ที่เล่มยี่สิบสองเป็นมังงะอีกเรื่องที่ผมยังไม่ได้อ่านต่อครับผมอ่านไปประมาณไม่ถึงสิบเล่มแหละแล้วผมก็หยุดอ่านไปอ่านเรื่องอื่นก่อนทำให้ตอนเนี้ยผมยังไม่มีแบบกระจิตกระใจที่จะไปอ่านต่อเลย เดี๋ยวรอว่างๆแล้วรอให้เราแบบเอออยากอ่านแนวเนี้ยอยากอ่านแบบแนวมิตรภาพนู่นนี่นั่นแล้วค่อยไปอ่านครับถัดมาจะเป็นมังงะเรื่อง เซนเซย่า Next Dimension เจ้านรกฮาเดสเล่มสิบสอง ภาคนี้ผมอยากจะบอกว่ามันนานเกินไปนะสำหรับการปรากฏตัวของคนคนหนึ่งอ่ะ มันเวอร์เกิน คือแบบจะออกมาก็ออกมาสิทำไมอ่ะ สี่ห้าเล่มอ่ะกว่าจะปรากฏตัวได้แล้วนี่ภาคเจ้านรกฮาเดสใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่จะสู้กับฮาเดส โอ้โหสู้กันเองซะมากกว่า เหมือนผมจะได้ยินมาว่าภาคเนี้ยคนญี่ปุ่นชอบครับแต่สำหรับผมเองเนี่ย อ่านได้นะ แค่อ่านได้ครับ มันไม่ได้เวอร์วังหรือสนุกแบบว้าวขนาดนั้นครับ มันก็แค่อ่านได้ มันเฉยๆแต่เราเป็นสาวกเซนเซย่าแล้วอะยังไงมันก็ต้องมีครับ ยังไงมันก็ต้องโดน ยังไงมันก็ต้องเก็บทุกภาคแหละ ภาคนี้สิบหกเล่มจบ อีกสี่เล่มเท่านั้นครับผมก็หวังว่าทางสำนักพิมพ์เนี่ยจะวางจำหน่ายแบบรัวๆเลยนะจะได้หมดเวรหมดกรรมกับมันสักที ถัดมาจะเป็นมังงะที่ผมเปิดเรื่องใหม่ครับ นั่นก็คือเรื่อง พีบ เล่มหนึ่งจาก First Page Pro อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าเดือนตุลาคมเนี่ยผมเปิดเรื่องใหม่เยอะมากๆหลายเรื่องเลยครับและเรื่องนี้ก็คือหนึ่งในนั้นแต่พัสดุเพิ่งจะมาส่งครับจริงๆเรื่องนี้ผมโดนป้ายยาตั้งแต่งานหนังสือแล้วนะแต่ผมก็บอกว่าเอ้ยใจเย็นๆก่อน พอได้โค้ดลดราคาในแอปส้มเนี่ยก็จัดทันทีเลยครับ ที่สำคัญเรื่องนี้สี่เล่มจบถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ จำนวนเล่มมันก็ไม่เยอะเฮ้ยแค่สี่เล่มจบเอง จัดสิครับรออะไรอ่ะ ลายเส้นอาจจะไม่ได้สวยโดนใจนะแต่เนื้อเรื่องบอกเลยว่า โห มันเทิงเริงใจเหลือเกิน เจอหน้ากันครั้งแรกอะ่ะ ก็แบบ ดูกันแล้วเหรอ เฮ้ย มันเปิดให้เห็นแล้วเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ ยิ่งจินตนาการเป็นพระเอกนะ โห ผมบอกเลยว่า ฟินเวอร์ อะไรกันครับเนี่ย ผมไม่ spoil นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมอยากให้ทุกท่านลองไปอ่านครับ แล้วท่านจะบอกว่าอะไรกันครับเนี่ย ทั้งหมดคือมังงะประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผมครับ ช่วงพูดคุยสำหรับ อี พี นี้ ผมอยากจะนำเสนอ box set ดาบพิฆาตอสูร หลายคนถามผมมาว่าพี่ box set ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยควรเก็บไหม น่าสะสมหรือเปล่า ผมจะบอกว่าถ้าท่านใดที่ยังไม่มีเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยเนี่ย box set เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะ ราคามันอาจจะแรงไปบ้าง แต่ผมคิดว่ามันก็คุ้มค่าคุ้มราคาแหละ แต่แต่แต่ สำหรับท่านใดก็ตามที่มีเรื่องดาบพิฆาตอสูรแล้ว ก็ชั่งใจเอาครับว่าเราจะเก็บ box set ไหมอะ เราต้องการพิมพ์ใหม่ไหม ถ้าเราไม่ได้สนใจก็ปล่อยผ่านไปก็ได้ครับ คือมาถามคนอย่างผมอะที่ผมไม่ได้เก็บ box set อะผมก็จะบอกเหมือนเดิมครับว่า มันไม่จำเป็นนะ แต่ สำหรับท่านใดก็ตามที่มีทุนทรัพย์มากพอ หรือชอบเรื่องนี้แบบสุดๆ แบบเป็นอันดับหนึ่งในใจอะ ซื้อครับ box set เนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน หลายคนอาจจะบอกว่าลาย box set เนี้ยมันสวยนะ ผมไม่เถียงนะ มันสวยจริงๆ เพราะว่าลายบน box set นั้นคือลายของโปสการ์ดที่แถมกับเล่มพิเศษ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเล่ม ยี่สิบ ที่มันแถมโปสการ์ดแบบเยอะมากๆเลยครับ นั่นแหละเขาเอาลายจากโปสการ์ดนั้นน่ะมาใส่ที่ box set ครับ ซึ่งมันก็ทำให้ box set เนี้ยสวยจริงๆ ท่านใดมีงบประมาณมากพอ ทุนทรัพย์เหลือๆ หรือเป็นสายสะสม box set มันก็ไม่ควรพลาดใช่ไหมซื้อสิครับ รออะไรอะสุดท้ายผมอยากจะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องถามคนอื่นหรอกครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี มันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองครับ ถ้าท่านคิดแล้วว่าซื้อมาแล้วมีความสุขแน่นอน ท่านก็ซื้อครับ แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วเกิดความทุกข์แน่ๆ เงินไม่พอใช้ ท่านก็ไม่ต้องซื้อครับ แค่นี้เอง ตัวท่านเองเท่านั้นที่รู้ดีครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง N ทู P Review by J Dragon กันด้วยนะครับ และฝากแฟนเพจ N ทู P Review ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกไปกับเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย